หมี อ่ะมานี่ อ่ะมาก่อน
ข้างเอาเลยตรงนี้นะพี่เอาตรงนี้
อ่ะนั่งนั่งนี่ก็ได้ ยืนก็ได้ไม่เป็น อันนี้มีหมายจับสองหมายจับนะ
ครับ
หมายจับแรกศาลอาญามีนบุรี ลงวันที่แปดธันวาคม
ครับ
สองห้าหกหกนะครับ ลักทรัพย์โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์ โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด หมายหนึ่งศาลอาญาบุรีอาญามีนบุรีเหมือนกัน ลงวันที่ห้าสิงหาปีหกเจ็ด กระทำความผิดฐาน ลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด เพื่อการพาทรัพย์นั้นไป เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพาตัวเราไปที่มีนบุรีนะครับสน
ครับ
ไม่ที่โดนจับครั้งแรกอ่ะ
กี่คดี
นี่
ผมจับครั้งแรกคือมีคดีปล้นแล้วก็คดียาเสพติดครับ
อืม อ๋อเออแล้ว ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย ขโมยอะไร
เอ่อบนปลาทูกับเอ่อเอ่อปลาหมึกครับ
ปลาทู ปลาทูหอม
ปลาหมึกมีมาสี่รายการ
แล้วเนื้อเนื้อหอยลาย
ครับ
ใช่ป่ะตามรายการนี้เลยไหมที่เขาแจ้งในเพจ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ป่ะเออครับแล้วก็นี้อันนี้ขโมยอะไรมา
อันนี้แบต
แบต
แบตช่วยนะต้องถามผมจำไม่ได้แบตเตอรี่
อ่ามีแบตเตอรี่สองตัว
ครับแล้วก็ตู้เครื่องมือช่าง
เอามาเครื่องมือช่างเป็นอะไร
ตู้เชื่อมครับ
ตัวเชื่อม
แล้วเรามีวิธีการเออพรางตัวยังไง
เพราะถ้าคือ
ไม่ให้เจ้าหน้าที่เขาตามจับได้
ก็ ก็จะใส่เสื้อวินกับใส่เสื้อซ้อนแสงครับ
เอามาจากไหน
ทำไมอ่ะทำไมถึงต้องใส่เสื้อวิน
ก็คือเสื้อวิน คือสมมติเกิดเราขี่ไปเงี้ยคือจะเจอสายตรวจเงี้ยเขาจะไม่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 เพ่งเล็งเราว่าเราอะไรคือไม่ไม่ค่อยยุ่งไง แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเราใส่ชุดธรรมดาคือเขาก็
ก่อนไปเอาของเขาเนี่ยได้ไปดูก่อนไหมตะเวนดูก่อนไหม
ผมขับรถผ่านไปถ้าเกิดไม่มีเจ้าของก็วนไปวนมาสามสี่รอบก็เอาเลย
หยิบเลย
แค่นั้นนะ
หยิบแล้วไปทำอะไร
เข้าไปขายขายตามร้าน
มีลงเพจขายด้วยไหม
ไม่ได้เพจผมมีเพจขายผมว่าผมไม่ค่อยเพจมีมีน้อยที่ผมจะลงเพจส่วนมากผมจะไปขายตามร้านที่ผมไปขายประจำ ขาย
เราเราเรารับสารภาพนะสองหมายสองหมายนี้นะส่วนคดีที่เขาจะออกเดี๋ยวเขาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มอันนั้นก็ไปไปไปอีกทีนึง
แต่ผม อ่า
รับไหมถ้าแจ้งข้อหาเพิ่ม
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ผมว่าจะต้องรับ
ถ้ามีรูปต้องรับ
ครับ